สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับสาธิต ระบบการลงเวลาเข้าทำงานของพนักงาน ด้วยการสแกนลายนิ้วมือนะครับ เมนูทำงานนะครับก็จะเป็น ตัว H นะครับลงเวลาพนักงาน ซึ่ง ก่อนจะเริ่มทำงานได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการที่เราเนี่ยจะ ต้องไปกำหนดค่าตั้งค่าก่อนในข้อมูลที่จำเป็นที่เกี่ยวข้อง นะครับ ก็คือตั้งแต่ กะทำงาน นะ ก็คือช่วงเวลาทำงาน เพิ่มนะครับตัวอย่างเพิ่มเข้าไป ตัวอย่างนะครับก็คือสร้างรหัส กะที่ 1 มา 0001 นะแล้วก็ระบุคำอธิบายกะนี้ทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ระบุเวลาทำงาน เริ่มทำงานตั้งแต่ตี 5ถึง 13 นาฬิกานะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะตายตัวมาแล้วแต่ว่าถ้า ไม่ตรงนะครับก็คือปรับแก้ไขได้ จากนั้นบันทึกครับ ตัวอย่างที่2นะครับก็เป็นกะที่2ทำงานตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง5ทุ่มนะครับหรือ 23 นาฬิกาเราก็มา เปลี่ยนค่าตั้งแต่เวลา นะเป็น 13 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา นะจำนวนชั่วโมงทำงานนะครับถ้าไม่ตรงก็แก้ไขจำนวนพักนะครับถ้าไม่ตรงก็แก้ไขจากนั้นก็บันทึกครับ ตอนนี้เราได้ข้อมูลของกะทำงานนะครับมาแล้ว2กะ ต่อไปนะครับก็มาดู ตารางทำงานนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเราสามารถสร้างตารางทำงานของพนักงานแต่ละคน เป็นรายเดือนนะครับเดือนต่อเดือน แต่ถ้าบอกว่าพนักงานเรามีจำนวนน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างตารางทำงานนะครับก็สามารถที่จะข้ามในส่วนนี้ได้ แต่มาดูวิธีทำงานนะครับ เลือกพนักงานที่ต้องการสร้างตารางนะครับเลือกเดือน จากนั้นกดปุ่มสร้างตารางทำงาน เลือกกะนะครับว่าเดือนนี้พนักงานคนนี้ทำงานกะไหน และมีวันหยุดไหมนะครับสมมตินะครับหยุดวันอาทิตย์ หยุดวัน พฤหัสนะครับวันหยุดนะ จากนั้นกดปุ่มสร้างวัน นะครับโปรแกรมก็จะ generate นะครับสร้างข้อมูลมาให้ วันพฤหัสนะครับสีแดงก็คือวันหยุดวันอาทิตย์สีแดงก็คือวันหยุดนะ อันนี้ก็จะได้ ข้อมูลตารางทำงานมาแล้ว ต่อไปมาดูตารางปัดเศษเวลานะครับ ก็จะไว้ใช้ในการลงเวลา เราสามารถเพิ่มข้อมูลได้นะครับ ตัวอย่าง ตัวตารางปัดเศษนี้ใช้ฐาน 60 นะครับ 60 นาที ครึ่งหนึ่งก็คือ 30 นะครับ ไม่ใช่ 50 ข้อมูลนี้นะครับจะใช้กับอะไร นะการมาสายเช่น มาสายตั้งแต่ 15 นาที ถึง 30 นาทีนะปัดเป็น 30 นาที นะตัวอย่าง มาสาย 45 นาที ถึง 60 นาทีปัดเป็น 60 นาที นะ อันนี้เรื่องของ การปัดเศษตอนมาสายนะ ถ้าเรามีเรื่องของ ออกก่อนนะครับหรือออกหลังนะก็สร้าง ข้อมูลได้นะครับตามต้องการ หัวข้อต่อไปนะครับมาดูเรื่องของการจัดการข้อมูลนะ เรื่องของการลงเวลาด้วยบาร์โค้ด นะอันนี้เราก็ยิงบาร์โค้ดตรงนี้เลยนำบัตรพนักงานมาแล้วก็ยิง ตัวอย่างนะครับ นะเรายิงบาร์โค้ดปุ๊บก็ขึ้นชื่อพนักงานนะครับแล้วก็เวลาที่เขาทำงานเป็นกะไหน นะ จริงๆตอนนี้นะเป็นกะที่2นะครับ บ่ายโมงถึง5 ทุ่มนะครับเพราะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 10 นาทีนะครับ หลังจากที่ลงเวลาแล้วนะครับถ้ากะทำงานนะครับไม่ตรงนะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ นะ เปลี่ยนเป็น บ่ายโมงถึง5 ทุ่มนะครับจากนั้นกดปุ่มบันทึก นะก็คือปรับเปลี่ยนได้ทำได้ ด้านบนนะครับจะเป็น หัวข้อของการเข้าทำงาน ตอนออกทำงานนะครับจะกลับบ้านเนี่ยก็มาคลิกเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นหัวข้อกลับบ้าน แล้วก็ลงเวลาซ้ำ นะในช่องของบาร์โค้ด คนอื่นที่จะเข้างานนะครับก็มาคลิกนะเข้างาน แล้วก็ยิงบาร์โค้ด ประมาณนี้ ต่อไปมาดูการลงเวลาด้วยการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้ เป็นหน้าจอของการลงเวลา ด้วยการ สแกนลายนิ้วมือนะครับ ข้อมูลรายการแรกนะครับก็คือจากตัวอย่างที่เรา เข้างานด้วยบาร์โค้ดนะ ให้พนักงานลองสแกนนิ้วครับ หน้าต่างนะครับก็จะขึ้นมาว่าพนักงานคนนี้นะครับลงเวลาเข้าไปแล้วนะจะลงเวลาซ้ำหรือไม่นะ ถ้าต้องการลงเวลาใหม่นะครับหรือซ้ำอีกนะก็กดปุ่มยืนยัน นะครับ ก็จะได้เป็น2บรรทัดแล้วนะครับ รายการไหนกะไหนไม่ตรงนะครับเราก็แก้ไขให้ตรง แล้วกดปุ่มบันทึก นะ ประมาณนี้ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการ ปิดวันนะครับปิดวันการลงเวลานะต้องทำทุกวันนะหรือทำทุกอาทิตย์ก็ได้หรือทำทุกเดือนก็ได้นะครับถ้าข้อมูลมันเยอะมากมันจะช้านะครับ ในหน้าจอนะครับเราสามารถที่จะเห็นว่าวันทำงานของเรานะจากวันไหนถึงวันไหน ถ้าเราอยากทำงานหลายวันนะครับเราก็เปลี่ยนปฏิทินนะวันที่1ถึงวันที่3ลองค้นหาดูมีกี่ข้อมูลนะครับ จากตัวอย่างมี2รายการ นะ เราก็กดปุ่ม2ปิดวัน ยืนยัน นะครับปิดวันเรียบร้อย นะเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลที่นำไปใช้นะครับนี่มันก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ จากหลายๆรายการนะครับ โปรแกรมจะมาสรุปนะ ว่าเข้าออกเข้าทำงานกี่ชั่วโมงอย่างไรนะครับ คนนี้ยังไม่มีเวลาออกนะครับเพราะเรายังไม่ได้ลงเวลาออก หลังจากที่เรานะครับลงเวลานะครับแล้วก็มีการปิดวันไปแล้วนะข้อมูลจะ มารวมกันอยู่ที่สมุดลงเวลานะครับหัวข้อนี้ สมุดลงเวลาของพนักงาน เราสามารถนะครับ หักเงิน นะครับขาดสายลาออกก่อนนะหรือให้ OT ก็คือตรงนี้เลย ของพนักงานแต่ละคนนะครับ สามารถระบุได้ ชั่วโมงทำงานนะถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงได้เลย ถ้าจะดูข้อมูลรายบุคคลนะครับก็กดปุ่มดู เลือกพนักงานที่ต้องการดูนะครับจากนั้นกดปุ่มตกลง กดปุ่มค้นหานะครับก็จะแสดงข้อมูล เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้เหมือนกัน ในหน้าของยอดสรุปนะครับ ก็คือจะสรุปว่า พนักงานคนนี้นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ การทำงานการลงเวลาเป็นแบบไหน เราสามารถที่จะพิมพ์รายงานนะครับ ปิดงวดส่งเงินเดือนได้ นะครับ หรือส่งออกข้อมูลนะเป็น text file ก็ได้ จากนั้นก็ปิดงวดนะครับ ส่งเงินเดือน ถ้ากดปุ่ม ปิดงวดส่งเงินเดือนแล้วข้อมูลต่างๆ จะแก้ไขไม่ได้นะครับ ต้อง rollback ถ้าต้องการแก้ไข ส่วนหน้าสุดท้ายการเงินนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปนะครับ ว่าในแต่ละงวดพนักงานควรจะได้รับเงินเท่าไหร่ แล้วก็โดนหักเงินเท่าไหร่ สำหรับการลงเวลาก็มีเท่านี้ครับ